สวัสดีท่านผู้ชมและกันนะครับวันนี้ผมคนเดิมกับ Channel การันโมซากันแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวพูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอยนะครับสำหรับตัวของภาพยนตร์หรือว่าแอนิเมชันเรื่องล่าสุดที่ผมได้ไปดูในโรงภาพยนตร์นะก็คือแอนิเมชันเรื่อง Raya and the Last Dragon ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ต้องพูดถึงว่า Channel ของผมนี่ก็ห่างหายจากการรีวิวไปพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตัวของผมนี่แทบจะไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์ก็ต้องขออภัยขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของแอนิเมชันเรื่องนี้นะก็เป็นในตัวของฝั่งดิสนีย์เป็นคนทำขึ้นแล้วก็ตัวของธีมเรื่องหรือว่าแถบ ในตัวของแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับมันก็จะอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่า Southeast Asia ของเรานะครับก็ต้องเรียกว่าตัวของ Raya and the Last Dragon นี่เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนล่าสุดที่อยู่ในแถบฝั่ง Southeast Asia นะครับก็ต้องถือว่าเฮ้ยน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ อ่าทีนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับแนะนำในตัวของแอนิเมชันกันสักนิดนึงนะครับก็ขออนุญาตพูดรวบยอดไปเลยนะครับเพราะว่ามันมีหลายท่านเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น director เป็นคนเขียนบทก็คือทำหลายๆคนนะครับอ่ะท่านแรกนะครับก็คือคุณดอนฮอล ท่านต่อมานะครับก็คือคุณคาร์ลอสโลเปสเอสตราดาอ่าท่านต่อมานะครับก็คือคุณพอลบริช พอลบริชนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณจอห์นริปป้า ก็เป็น คนที่แบบว่าคล้ายๆว่าเป็นทีมงานที่ว่ารวมๆกันทำในตัวแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับก็คืออาจจะยังไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่พูดชื่อมาอาจจะยังไม่ได้ว่าเออใครว่าประมาณนั้นนะครับแต่ทีนี้ ถ้าว่าพูดถึงผลงานล่ะผลงานนะครับว่าก็อาจจะมีแบบว่าไปเคยไปเขียนบทให้กับตัวของแอนิเมชันเรื่อง Big Hero อ่านะครับเริ่มคุ้นๆกันแล้วทีนี้ถ้าว่าพูดถึงผลงานก่อนหน้านั้นนะครับก็คือจะเป็นตัวของเจ้าหญิงมัวน่าที่มันแล่นเรือในตัวของทะเลนั่นแหละอ่านะครับหรือจะเป็นในตัวของแอนิเมชันเรื่อง Frozen ในภาคที่สองก็ต้องถือว่าเฮ้ยผลงานใช้ได้เลยนะนะครับในตัวของทีมผู้ทั้งผู้กำกับด้วยเขียนบทร่วมกันด้วยนะครับในกลุ่มกลุ่มนี้แล้วกัน ทีนี้ก็ขออนุญาตพูดถึงในตัวของคนที่ไม่ให้เสียงพากย์ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าคนตัวของนักแสดงเองก็ตามนะครับก็คือคุณเครีมารินชานนะครับเป็นคนที่ให้เสียงพากย์ในตัวของรายาหรือว่าเจ้าหญิงรายานะครับซึ่งถ้าว่าพูดถึงผลงานของเธอนะผลงานของเธอก็คือเอ่อเธอแสดงเป็นตัวของโรสอ่าแสดงเป็นตัวละครตัวของโรสนะครับในตัวของเอ่อ Star Wars episode ที่แปดนะครับ episode ที่แปด The Last Jedi เองก็ตามมันก็เป็นตัวละครตัว character หนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะถูกลดบทบาทลงมานะครับในตัว episode ที่เก้านะครับนี่คือคนที่ไม่ให้เสียงพากย์ตัวของรายาในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับทีนี้อีกตัวละครหนึ่งก็คือตัวของคุณอัคควาฟิน่าอัควาฟิน่านะครับก็ มาให้เสียงพากย์เป็นตัวของมังกรซิซูอ่านะครับในตัวของแอนิเมชันเรื่องนี้เองก็ตาม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีอีกหลายหลากหลายท่านเลยให้เสียงพากย์นะแต่ขอขออนุญาตพูดถึงตัวละครหลัก ก็สักประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติโอ้โหจะพูดชื่อหมดเลยก็โอ้โห แน่นอนว่าใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ทีนี้ถ้าว่าพูดถึงในตัวของแอนิเมชันเรื่อง Raya and the Last Dragon แบบเป็นเนื้อเรื่องย่อนะเอาแบบย่อๆเลยนะครับ ถ้าพูดถึงแอนิเมชันนี้ก็คือตัวของรายาเองก็ตามนะครับ ต้องไปตามหาในตัวของมังกรที่หายสาบสูญไปเป็นตำนานนะครับ ก็คือมังกรซิซูนั่นเอง ซึ่งตัวของเธอต้องไปตามหาแล้วก็ต้องไปรวบรวมอัญมณีนะครับ เพื่อที่จะหยุดยั้งหรือว่าเพื่อที่จำกัดสิ่งชั่วร้ายนะครับ สิ่งชั่วร้ายที่มันอยู่ในดินแดน Kumantra นะครับ ก็คือตัวของที่เขาเรียกว่ารูนนั่นเองนะครับ ที่มันจะกลืนกินในตัวของคนที่มันอยู่ในดินแดน Kumantra เองก็ตามที่มันจะกลายเป็นหินนั่นแหละอ่านะครับต้องต้องลองไปลุ้นกันดูนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยต้องโอ้โหต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับตัวละครกับตัวของมังกรหรือว่าเพื่อนร่วมทางเองก็ตามนะครับ ซึ่งในตัวของแอนิเมชันก็ต้องลองไปลุ้นกันดูว่าเป็นแอคชั่นเอ่อ action adventure ที่ถือว่าทำออกมาได้แบบว่าเฮ้ยดูสนุกสนานพอสมควรนะก็ต้องลองไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับถ้าว่าเนื้อเรื่องย่อก็ประมาณนี้ก็ต้องไปตามหามังกรด้วยต้องไปรวบรวมอัญมณีด้วยนะครับก็เป็นการผจญภัยของเธอแล้วกัน ทีนี้ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอยนะถ้าว่าพูดถึงความรู้สึกสำหรับผมก็ต้องถือว่าเฮ้ยมันเป็นความภาคภูมิใจในตัวของเจ้าหญิงดิสนีย์เองก็ตามนะครับที่อยู่ในฝั่ง Southeast Asia แล้วก็ถ้าว่าตามหาข้อมูลในตัวของไม่ว่าจะเป็นตัวของเว็บไซต์ต่างๆนะครับว่าตัวของแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับได้ตัวของคนที่ art design นะคนที่ทำ art design ในตัวของแอนิเมชันรายาเนี่ยเป็นคนไทยด้วยนะอ่าต้องเรียกว่ามีความน่าภาคภูมิใจเองก็ตามหรือว่าหลักๆเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นการ art design หรือว่าการออกแบบฉากต่างๆ ก็ส่วนมากก็จะเป็นคนเอเชียแหละนะครับเป็นคนที่ออกแบบว่าจะเป็นคนมาเลเซียบ้างเป็นคนเชื้อสายต่างๆบ้างนะครับในคนเอเชียก็ต้องถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ฝั่ง Southeast Asia นะครับ หรือว่าองค์ประกอบต่างๆนะครับก็คือรายละเอียดต่างๆที่มันอยู่ในตัวของแอนิเมชันก็ต้องถือว่าทำออกมาได้แบบว่าตรงตาม character หรือว่าตรงตามธีมของเรื่องที่มันอยู่ในแถบ Southeast Asia ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ฉากต่างๆนะครับก็คือถ้าเข้าไปดูในตัวแอนิเมชันเรื่องนี้เราจะเห็นได้แบบว่าแต่ละฉากเฮ้ยมันมาจากประเทศไทยนี่หว่าอ่ามันมาจากประเทศไทยหรือว่าในตัวของแต่ละฉากอาจจะมาจากประเทศในแถบเพื่อนบ้านเราก็ได้นะครับซึ่งในตัวของแอนิเมชันมันไม่ได้เจาะจงนะมันไม่ได้เจาะจงโดยแบบว่าเฮ้ยไอตัวนี้เป็นของประเทศนี้หรือว่าแอนิเมชันนี้มาจากประเทศนี้นะครับก็คือมันจะพูดถึงโดยรวมๆนะครับโดยรวมๆว่ามันก็จะมาจากแถบ Southeast Asia นะครับไม่ได้แบบว่าเจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่ง ก็ต้องถือว่าทำออกมาได้บอกเออก็คือดึงกลิ่นอายแต่ละแต่ละอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นธีมงาน art design สถานที่ต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแบบตรงตามตัวของ Southeast Asia คือดึงดึงหลายๆ วัฒนธรรมเข้ามารวมในตัวของแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าว่าพูดถึงอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นจุดเด่นนะ ซึ่งผมก็ต้องเรียกว่าเฮ้ยแม่งเป็นจุดเด่นในตัวแอนิเมชันเรื่องนี้ก็คือตัวของพล็อตเรื่องว่าปมประเด็นในตัวของตัวละครของรายาเองก็ตามนะครับ ในตัวของอันนี้ไม่ไม่ได้ spoil นะ ก็คือในตัวของปมประเด็นหลักในตัวของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ที่ได้ใส่เข้ามาคือปมประเด็นในตัวของเรื่องความไว้ใจอ่าความไว้ใจหรือว่าความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับหรือว่าความเชื่อใจเองก็ตาม ในตัวของภาพยนตร์ได้ขยี้นะครับมันได้ขยี้พล็อตตัวนี้พล็อตความไว้ใจนี่ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับตั้งแต่ต้นเรื่องเลยจนมาถึงแบบว่ากลางเรื่องเองก็ใส่เข้ามานะครับจนมาถึงท้ายเรื่องเองก็ตามไอตัวมังกรที่ซูนที่ที่เป็นมังกรสีฟ้าเองก็ตามนะครับก็ได้มาขยี้หรือว่าย้ำไอตรงประเด็นหรือว่าไอเรื่องความไว้ใจหรือว่าความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับซึ่งถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแบบว่าชัดเจนเลยนะเพราะว่าในตัวของหนังเนี่ยแทบจะเล่าได้แบบว่าชัดเจนว่าตัวละครรายาเองก็ตามนะครับว่าเธอมีปมประเด็นตรงนี้ไอ้ความไว้เนื้อเชื่อใจนี่ต้องถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วมันเห็นภาพเลยนะครับเห็นภาพเลยก็ตามถ้าว่าจะพูดถึงการมโนภาพอะถ้าพูดถึงเฮ้ยความคุณธรรม ความซื่อตรง ความภักดี ความกตัญญูเองก็ตามมันอาจจะดูแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบเป็นมโนธรรมอ่ะก็คือมันอาจจะหยิบจับได้ยากนะครับหรือว่ามันอาจจะดูไกลตัวเกินไป แต่ตัวของแอนิเมชันเนี่ยพูดถึงความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าถ้าว่าพูดถึงภาษาอังกฤษคือ T R U S นะครับ T R U S T นะก็คือ trust ก็คือความไว้ใจ ซึ่งในตัวของแอนิเมชันทำออกมาได้แบบว่า โอ้โห แม่งชัดเจนเลยว่า ก็คือมันมีเหตุเป็นผล มันมันฟังดู make sense เพราะว่าในตัวละครรายาคือคือคือเขาไปเจอไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแล้วก็เกี่ยวข้องกับการไว้เนื้อเชื่อใจ จนทำให้แบบว่าตัวของเธอเนี่ยแทบจะในตัวของ character นี่เวลาตัดสินใจเองก็ตามเธอจะอยู่บนพื้นฐานความไว้เนื้อเชื่อใจอ่านะครับซึ่งตัวแอนิเมชันขยี้ตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงท้ายเรื่องว่าไอ้ความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยโอ้โหทั้งเรื่องเลยแล้วก็ทำออกมาได้แบบว่าชัดเจนก็คือกูตัดสินใจอย่างนี้เพราะกูโดนมาอย่างนี้ไงอ่านะครับซึ่งแน่นอนมันชัดเจนมันเห็นภาพเลยนะครับในตัวแอนิเมชันทำออกมาได้ค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยนี่แหละทำให้คนเชื่อพอพอ make sense ได้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันมันเขาถึงตัดสินใจอย่างนี้ไง เพราะว่าเขาโดนมันอย่างนี้ประมาณนั้นเองก็ตามนะครับ ในตัวของปมหรือว่าพล็อตเรื่องนี่ถือว่าเฮ้ยชัดเจนเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าว่าพูดถึงงาน art design หรือว่างานศิลป์เองก็ตามเหมือนที่ผมพูดไปแล้วว่าเขาได้คนเอเชียมาทำนะครับ มันก็ดึงเอ่อดึงในตัวของศักยภาพไว้ว่ารายละเอียดหรือว่า detail ต่างๆ วัฒนธรรมอุปกรณ์หรือว่าชิ้นต่างๆนะครับ มันก็ยังถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค ตรงตามในตัวของ Southeast Asia ที่มันมีอะไรต่างๆก็ดึงออกมาให้หมดนะครับ หรือแม้กระทั่งงานภาพนะครับ ถ้าสมมุติใครที่ดูในตัวของมัวน่ามาก่อน หรือว่ามาดูของ Frozen มาก่อนก็ต้องถือว่าทำให้ตรงตามมาตรฐานของดิสนีย์นะครับ มาตรฐานดิสนีย์ทำให้สวยยังไง ในตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าแอนิเมชันเรื่องอื่นๆนะครับ ไม่ได้ว่าโอ้ยดูดูด้อยกว่าไม่ขนาดนั้นก็ถือว่าสวยสดงดงามพอสมควรนะครับ อ่ะหรือว่าจะเป็นในตัวของ sound ประกอบก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างอ่ะโอเคกลางๆนะครับหรือแม้กระทั่งในตัวของฉากต่างๆนะครับหรือว่าไอตัวของตัวละคร character อย่างเช่นไอตัวตุ๊กๆอ่ามันจะเป็นตัวเม่นคล้ายๆตัวนิ่มนะครับก็แน่นอนว่ามันจะเป็นตัวที่มันจะมาขโมยซีนบอกด้วยความน่ารักของมันหรือว่าจะเป็นน้อง น้องตัวเล็กๆคนนึงแล้วก็มีลิงสามตัวนั้นจะเป็นตัวขโมยซีนแต่ตัวขโมยซีนที่สุดก็คือไอ้มังกร <laughs> ไอ้มังกรซิซูนี่แหละนะครับมันจะเป็นตัวตบตลกโปฮาและเป็นตัวขโมยซีนเป็นตัวที่ทำให้มันเกิดเรื่องโจ๊กขึ้นมาซึ่ง ตอนท้ายๆเรื่องก็จะกลายเป็นปมประเด็นแบบว่าดราม่าอะไรก็ตามนะครับแล้วก็ตัวของ timing หรือว่า หรือว่าจังหวะในการเล่าเรื่องหรือว่าจังหวะของภาพยนตร์นะครับช่วงช่วงแรกก็ต้องถือว่าโอ้โหปูเรื่องมาได้ค่อนข้างเร็วเลยนะถือว่าเร็วเลยนะครับทีนี้มาพอกลางๆเรื่องก็ในตัวของภาพแอนิเมชันว่ามันจะดึงช้าลง เพราะว่ามันจะ ยัดปมประเด็นในตัวของความเป็นดราม่าความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่ามันจะเล่าสิ่งต่างๆในตัวของแอนิเมชันว่ามันจะดึงช้าลงมาพอท้ายเรื่องมันก็ดึงให้กลับมากลางๆนะครับไม่ได้ว่าโอ้โหเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าอะไรสักขนาดนั้นก็ถือว่าเออดูสนุกดูเพลินได้มันจะมีฉากแบบว่าการไปขโมยอัญมณีอะไรก็ตามนะครับก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างเฮ้ยสนุกพอสมควรนะครับในตัวของแอนิเมชันก็ประมาณนี้นะครับในตัวแอนิเมชันก็ว่าจุดเด่นถ้าว่าพูดถึงความรู้สึกผมก็ประมาณนี้นะครับก็ดูสนุกดูแบบว่าเฮ้ยโอเคได้หรือว่าในตัวของเนื้อเรื่องเฮ้ยถือว่าออกทำออกมาแล้วครับเคลียร์ปมประเด็นมันชัดเจนว่าเฮ้ยกูโดนมาอย่างงี้ไงกูถึงตัดสินใจอย่างงี้อ่าประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้ขออนุญาตพูดถึงข้อดีอ่าพูดถึงข้อดีตัวแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับว่าถ้าข้อพูดถึงข้อดีก็คือความเป็นมาตรฐานของดิสนีย์เรื่องงานภาพเรื่องงานดีไซน์หรือว่างาน art ต่างๆถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับงาน art design การเก็บรายละเอียด detail ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าอ่าจะเป็นตัวของ action เองก็ตามนะครับ action ในตัวของศิลปะการป้องกันตัวในตัวของนางเอกรายาเนี่ยก็ต้องถือว่ามันจะมีศิลปะการป้องกันตัวแบบ การใช้ดาบนะครับหรือว่าการใช้กระบองคู่หรือว่าแม้กระทั่งในตัวของการใช้หมัดมวยที่เรียกว่าหมัดมวยไทยเองก็ตามเฮ้ยซึ่งถือว่าทำออกมาได้ข้างแบบว่าใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันมันเหมือนกับคนเหมือนกับคนเอาเอาการขยับเขยื้อนของคนนะครับมาใส่ในตัวของแอนิเมชันเองก็ตามมันไม่ได้เหมือนแบบว่าเฮ้ยเอามาพอผิวเผินพอมาแบบว่าฉากสองฉากแล้วก็เฮ้ยบอกว่าเป็นมวยไทยเลยไม่ใช่ขนาดนั้นในตัวของการขยับแอนิเมชันต่างๆเหมือนแบบว่าเอาคนจริงๆเข้าไปแสดงเลยนะครับซึ่งถือว่าทำออกมาแบบว่าเอ้ยแอคชั่นนะครับถือว่าทำออกมาค่อนข้างโอเคเลยว่ามันก็เน้นในตัวของศิลปะการป้องกันตัวแบบเอเชียเอเชียนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็พูดไปแล้วเรื่องงาน art design ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับหรือว่าพล็อตเรื่องอ่าเหมือนที่ผมบอกไปว่ามันขยี้ในตรงนี้ไอ้เรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจคุณจะได้ยินตลอดทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นเรื่องกลางเรื่องก็พอมีใส่บ้างแต่พอถ้าสมมติมาตอนท้ายเรื่องเนี่ยโอ้โหขยี้ตรงปมประเด็นนี้ไอ้ตัวมังกรสีฟ้าเนี่ยมันขยี้ปมประเด็นความไว้เนื้อเชื่อใจนี่ค่อนข้างที่แบบโอ้แม่ง เต็มที่เลยนะครับในตัวของปมประเด็นนี้ ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่เรียบง่าย แต่ก็แฝงไปด้วยพลังนะครับแบบว่าเฮ้ยมันมันเชื่อมัน make sense อ่ะมันทำให้เห็นภาพเลยนะครับไม่ได้ว่าเอ้ยเป็นมโนธรรมที่แบบมาจับต้องไม่ได้มันทำให้เห็นภาพเลยนะครับหรือว่าเอ่อ timing ของเรื่องเหมือนที่ผมบอกไปว่าตอนแรกมันเล่าเร็วพอมากลางเรื่องเน้นดราม่านิดหน่อย ดึงให้ช้าลง แล้วก็ตอนสุดท้ายก็เป็นฉากแบบว่าเออวินาศสันตโรกันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับในตัวของข้อดีว่าเป็นแอนิเมชันที่ดูสนุกดูดูแบบว่าเฮ้ยโอเคได้นะครับในตัวของแอนิเมชันแต่ทีนี้ล่ะเราขออนุญาตพูดถึงหรือว่ามุมมองสำหรับผมนะ อีกมุมหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเอาแอนิเมชันระดับแบบว่าโอ้โห Rotten Tomato ให้คะแนนมาประมาณนี้นะครับ ก็คืออันนี้คือคะแนนณปัจจุบันเท่าที่ผมเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ถ้าว่าคะแนนจะเพิ่มจะลดไปต่อจากนี้ก็ณเวลาที่ทำคลิปนี้คะแนน Rotten Tomato ถือว่าโอ้ สูงเลยนะครับ แล้วก็ต้องพูดว่าเฮ้ยคะแนนขนาดนี้แล้วแบบโอ้พูดถึงข้อเสียเอาหนังมาด่าหรือเปล่าแม้อยากย้อนกระแสอยากสวนกระแสอะไรกันนะผมก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่สำหรับผมผมว่าผมก็เป็นคนดูหนังบ้านๆคนหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงว่าถึงแม้จะเป็นแอนิเมชันที่แบบว่าโอ้โหคะแนนมาขนาดนี้ แต่ทีนี้เราก็อย่าละเลยนะครับ ต้องพูดถึงว่ามันก็ต้องมองอีกมุมมองหนึ่งว่าเฮ้ยมันอาจจะมีจุดด้อยหรือว่าจุดที่แบบว่าเฮ้ยนิดนึงอ่ะมันน่าจะเป็นจุดที่แบบว่าถ้าสมมติมันสุดได้กว่านี้มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แอนิเมชันที่มัน perfect เลยนะครับขอขออนุญาตมองอีกมุมมองหนึ่งนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลหรือว่าความคิดของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะแบบว่าออกมาจากโรงแม่ง โอ้โหแม่งเยี่ยมเลยสิบเต็มสิบร้อยเต็มสิบหมื่นเต็มสิบอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าจะมาวิจารณ์ให้ดูก็ต้องพูดถึงว่าถ้าว่ามองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ความชอบส่วนบุคคลหรือว่ารสนิยมหรือว่าแม้กระทั่งความคิดส่วนบุคคลมันไม่เหมือนกันนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าเพิ่งด่านะ <laughs> อย่าเพิ่งด่าแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าว่าจะพูดถึงข้อเสียหรือว่าจุดด้อยในตัวของภาพยนตร์ว่าแน่นอนว่าแอนิเมชันดิสนีย์นะครับมันก็น่าจะเดาอ่ามันน่าจะเดาฉากจบไปแหละว่ามันจะจบแบบไหนนะครับก็ นี่แหละว่ามันก็เป็นความเป็นสูตรสำเร็จในตัวของแอนิเมชันดิสนีย์นะครับว่าเอ้ยมันน่าจะเดาได้เหรอเอ้ยมันก็น่าจะจบแบบ happy ending นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็น่าจะเดาได้ว่าจบแบบไหนแต่พูดถึงว่าก่อนที่มันจะจบมันก็ผ่านการเสียสละในตัวของเอ่อนางเอกหรือว่ารายากันก่อนนะครับว่าโอ้ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ก่อนที่แม่งจะ happy ending แม่งก็ต้องแบบเสียสละกันก่อนนะครับซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ว่าโว้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ก็เป็นสูตรสำเร็จนั่นแหละว่ามันจะจบยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องพูดในตรงนี้ไม่ได้ถือว่า spoil นะแต่ก็ต้องพูดถึงว่ามันก็มีความคาดหวังในตัวของแฟนๆดิสนีย์หรือว่าความคาดหวังว่าถ้าสมมุติถ้าจะพูดถึงเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับมันก็ต้องควบคู่กับการร้องเพลงแบบ musical อ่านะครับต้องพูดในจุดนี้ว่าในตัวของแอนิเมชันเรื่องนี้มันไม่มีไม่มีการร้องเพลงแบบ musical ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรประมาณนั้น <laughs> ต้องต้องพูดถึงว่าไม่มีนะครับ ต้องกล้าพูดว่ามันไม่มี แต่ก็ไม่ได้ทำให้หนังแบบมันน่าดูน้อยลง ถึงแม้ว่าจะแบบว่าไอตัวของรายาตัวนี้นะครับ แม้จะแบบว่าไม่ได้มีแบบว่าการร้องเพลงแบบฮือฮาฮือฮาแบบโอเปร่า musical ขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวแอนิเมชันแบบเฮ้ยดูด้อยกว่าแอนิเมชันเรื่องอื่น หรือว่าดูแบบไม่น่าดูสักขนาดเพราะว่าจุดขายนะครับ จุดขายของแอนิเมชันเนี่ยในตัวของ รายาก็ตามมันมีจุดขายทางวัฒนธรรมมันมีจุดขายทาง art design หรือว่าความสามารถในตัวของ character ตัวของรายาเองก็ตามนะครับมันไม่ได้ว่าทำให้มันน่าดูน้อยลงถึงแม้จะไม่มีฉากร้องเพลงแต่ในตัวของแอนิเมชันเนี่ยก็ค่อนข้างที่น่าดูก็ถือว่าสนุกแหละเองก็ตามนะครับแต่ถ้าว่าพูดถึงคาดหวังว่าจะให้มีเสียง ดนตรีให้คนมันรู้สึกถึงว่าเฮ้ยอันนี้คือรายาไหมเพราะว่าถ้าสมมติอันนี้อันนี้ผมสมมติว่าถ้าสมมติตัวของรายาเนี่ยร้องเพลงอ่าเอาง่ายๆว่ามี musical สักเพลงนึงเอาเพลงนึงท่อนใดท่อนหนึ่งเองก็ตามมันจะทำให้คนที่ดูแอนิเมชันเรื่องมันเป็นฉากจำ ต้องกล้าพูดว่ามันเป็นฉากจำว่าเฮ้ยเพลงนี้เพลงนี้มาจากแอนิเมชันเรื่องนี้นี่หว่าอ่าเพลงนี้มาจากการ์ตูนเรื่องนี้นี่หว่านี่คือมันจะถ้าสมมุติมันมีไอฉากร้องเพลงมันจะเรียกได้ว่ามันจะมีฉากจำหรือมันจะมีเพลงจำในตัวของแอนิเมชันนะครับถ้ามันมีมันก็ดีแต่ถ้ามันไม่มีมันก็ไม่ได้ว่าทำให้แอนิเมชันมันน่าดูน้อยลงอ่านะครับก็คือมันเป็นเขาเป็นเจ้าหญิงสายบู๊อ่ะจะมาร้องเพลงโฮฮาโอเปร่าก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> ในตรงนี้ก็ต้องถือว่าเฮ้ยถึงแม้ไม่มีก็ไม่ได้ว่าทำให้แอนิเมชันดูน่าดูน้อยลงก็คือเขามีจุดขายเป็นของตัวเองเขามีจุดในตัวของ section การโชว์ศิลปะในการป้องกันตัวหรือว่าการโชว์วัฒนธรรมหรือว่าพล็อตเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความไว้เนื้อเชื่อใจก็ต้องถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคแล้วถึงแม้จะไม่มีฉากร้องเพลงก็ไม่ได้ว่าทำให้แอนิเมชันไม่ได้น่าดูสักขนาดนั้นนะครับก็ต้องถือว่าเป็นความคาดหวังเฉยๆอันนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นข้อเสียแต่เป็นความคาดหวังเฉยๆนะครับอ่ะถ้าว่าจะให้คะแนนนะครับรวบยอดตัวนี้ก็คือการให้คะแนนก็ขออนุญาตให้คะแนนที่เป็นมาตรฐานแล้วกันก็ต้องถือว่าเป็นแอนิเมชันที่ดีอีกเรื่องนึงในตัวของค่ายดิสนีย์ที่ทำอยู่ในโซนของเจ้าหญิงดิสนีย์ที่อยู่ใน Southeast Asia ของเราก็ถือว่าขออนุญาตให้คะแนนที่แปดคะแนนครับแปดกว่าๆแล้วกันอ่านะครับไม่ต้องลุ้นมากแล้วก็ต้องพูดว่าเป็นแอนิเมชันที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับ และทีนี้ในส่วนของท้ายคลิปนะครับขอว่าว่าในส่วนของท้ายคลิปว่าในเวอร์ชันที่ผมไปดูเป็นเวอร์ชันพากย์ไทยนะซึ่ง insert ที่ผมมาโอ้โห run ไปหลายรอบเลยนะครับว่า insert ที่มาก็คือจะได้ตัวของอคุณญาญ่านะครับญาญ่ามาพากย์รายารายาก็คือยาย่า ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับก็ต้องถือว่าคุณญาญ่านะมาพากย์เสียงรายาในตรงแอนิเมชันถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเฮ้ยไหลลื่นใช้ได้เลยนะผมก็ต้องถือว่าเฮ้ยใช้ได้เลยบางฉากฉากพูดอะไรต่างๆถือว่าเนียนไปกับตัวของแอนิเมชันไม่ได้ดูขัดไม่ได้ดูเขินอะไรสักขนาดนั้นนะครับแต่ก็ติงนิดเดียวอย่าเพิ่งด่านะครับติงนิดเดียวว่าติงนิดเดียวว่าถ้าสมมุติจะเป็นฉากอารมณ์เป็นการเล่นกับฉากอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นโทนเสียงต่ำหรือว่าโทนแบบดราม่าหรือว่าจะเป็นโทนแบบเออฉากที่ไม่ได้แบบว่าพูดเป็นปกตินะครับก็ต้องถือว่าเอ่อก็ต้องดูแบบนิดนึงนะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะครับฟังดูแปลกๆว่าอาจจะดูฝืนๆไปสักนิดนึงนะครับแน่นอนว่าเธอไม่ใช่คนนักพากย์อาชีพแต่พูดถึงว่าถ้าสมมุติจะมีฉากอารมณ์หรือว่าฉากที่มันใช้เสียงเยอะๆนะครับก็ต้องพูดถึงว่ามันก็ค่อนข้างที่จะฟังดูแปลกๆแต่ไม่ได้ว่าขัดหูหรือว่าลอยสักขนาดนั้นก็ติงนิดเดียวนะครับแต่พูดถึงว่าก็ถือว่าทำออกมาได้หลายเรื่องไปดูพากย์ไทยก็ไม่ได้ดูขัดเขินหรือไม่ได้ดูขัดอะไรขนาดนั้นไปดูซาแท็กก็ได้แบบ original อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมถ้าไปดูพากย์ไทยก็มีปัญหานะครับก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับในตัวของแอนิเมชันเรื่องนี้ว่าพากย์ไทยได้คุณญาญ่ามาพากย์ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปนี้ถ้าใครชอบไลค์ชอบแชร์กันจีดีก็ subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ขออนุญาต review แบบบ้านๆตามสไตล์ของผมผมก็เป็นคนดูหนังบ้านๆคนหนึ่งนะครับเป็นแบบว่านัก review มืออาชีพระดับออสการ์ระดับแบบว่า ตรงนั้นเป็นศิลปะตรงนั้นเป็นงาน art design อะไรผมก็ขออนุญาตผมเป็นคนดูหนังเฉยๆนะครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้ถ้าใครชอบไลค์ช่วยแชร์ใจก็ subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ yeah.